สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ หลังจากเลิกงานแล้วก็ มาดูสภาพรถนะคะ หิมะเกาะเต็มหน้ากระจกเลยนะคะ ตอนนี้ก็หิมะตกนะคะ ก็ต้องรีบกลับบ้านนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดหิมะตกหนักแล้วกลัว เอ่อ จะขับรถกลับบ้านลำบากนะคะ เพราะว่า ยางรถยนต์ตุ๋ยเป็น เป็นยางที่ไม่ได้สำหรับขับบนหิมะนะคะ ก็เลย ต้องรีบกลับบ้านนะคะ สภาพก็อย่างที่เห็นเลยนะ หิมะกำลังเริ่มตกเลยค่ะ กำลังตกแบบ เริ่มตกแล้วก็เริ่ม เริ่มเกาะตามรถแล้วนะคะ ก็เลยต้องรีบกลับแล้วค่ะ อืม โห สภาพนะคะ อากาศหนาวมากเลยนะคะวันนี้ อากาศหนาวหิมะตกตามพยากรณ์อากาศบอกว่า หิมะจะตกหนักนะคะ วันนี้ก็เลย เป็นห่วงบ้านว่าจะยังไงนะคะ ขับรถตอนที่หิมะตกเนี่ยตุ๋ยก็ไม่ ไม่ ไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่นะคะ ดูสภาพถนน รถน้อยมากเลยนะคะ เพราะว่า แถวนี้หิมะไม่ค่อยตกนะคะ อย่างเก่งก็ตกไม่เกินสามชั่วโมงนะคะ ตกแล้วก็จะละลาย แต่วันนี้รู้สึกว่าจะตกหนักด้วยนะคะ ตามพยากรณ์อากาศบอกนะคะ ก็รีบกลับบ้านนะคะ <laughs> ยังไม่ได้ไปเก็บของในสวนเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็ เก็บไม่ทันก็ทำใจนะคะ ก็รอพรุ่งนี้ค่อยตักหิมะนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เวลาตักหิมะเดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ตุ๋ยก็เป็นห่วงอยู่ว่า ตอนเย็นจะไปรับคุณสามีที่สถานีรถไฟได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็ลูกสาวเนี่ยไม่รู้จะกลับกันคนละเที่ยวกับพ่อนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะไปรับได้หรือเปล่านะคะ ดูสภาพนะคะ ก็เนี่ย อันนี้ถนนใหญ่นะคะ ถนนใหญ่เวลาหิมะตกเนี่ย หิมะจะละลายเร็วมากเลยนะคะ แล้วก็รถวิ่งไปวิ่งมานะคะ ก็ทำให้ละหิมะละลายเร็วนะคะ แต่ถ้าถนนที่ ไม่ค่อยมีรถผ่านอย่างนี้นะคะ มันก็จะมีหิมะเยอะ อันนั้นน่ะน่ากลัวนะคะ ก็ นี่ล่ะค่ะ <laughs> หิมะไม่ค่อยตกนะคะ แถวนี้ แต่ถ้าตกทีก็เดือดร้อนนะคะ เหตุผลที่ ที่ตุ๋ยยังใช้รถ รถแบบล้อปกติอยู่ก็เพราะว่า มัน เอ่อ ไม่ใช่เมืองที่หิมะตกตลอดนะคะ อืม ปีละครั้งสองครั้งเองนะคะ โอ้ รถพยาบาลผ่านมา ค่ะ ก็ไม่ได้ตกบ่อยๆนะคะ ก็เลยไม่ ไม่ได้เปลี่ยน แต่ถ้าเกิดหิมะตกเราก็ไม่ขับรถนะคะ อืม โห พอมาฝั่งทางบ้านตุ๋ยนะคะ ก็หิมะเริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ อืม สภาพบางปีก็ไม่ตกนะคะ หิมะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยบาง บางปีก็ไม่ตก อย่างปีที่แล้วก็ตกแค่นิดเดียวเองนะคะ แต่ปีนี้ตกหนักนะคะ แล้วก็เมื่อห้าปีที่แล้วนะคะ ตกหนักมาก ถนนเนี่ยแบบขับรถไม่ได้อยู่ส สามสี่วันเลยนะคะ แล้วก็หิมะตกหนักแบบ โอ้โห ตักหิมะกันแบบหนาเป็นเกือบ สามสิบ เซนติเมตรเลยนะคะ ตักหิมะกันแบบ โอ้โห เหนื่อยเลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่ารอบนี้จะเป็นยังไงนะคะ ดู ดูท้องฟ้าดูสถานการณ์แล้วน่าจะ น่าจะตกหนักพอสมควรนะคะ น่าจะตกทั้งคืนเลยนะคะ ตกไปถึงพรุ่งนี้เช้าแน่ๆเลยนะคะ โอ้โห สภาพแบบ อืม รถก็วิ่งได้ไม่เร็วนะคะ วิ่งได้แค่ สี่สิบ เองนะคะ เพราะว่าหิมะตกนะคะ เขาก็จะเตือนตลอดเลยว่าไม่ให้วิ่งเกิน สี่สิบ นะคะ อืม อืม พอมาใกล้ๆแถวบ้านนี่เริ่ม เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ <chuckles> โห สภาพแบบ อืม อา อากาศก็หนาวเนาะ อยู่เมืองหนาวก็ต้องทำใจนะคะ แต่เด็กๆเนี่ยเห็นหิมะตกดีใจนะคะ เพราะว่าเขาจะได้เล่นหิมะกัน แต่ เอ่อ สำหรับตุ๋ยเนี่ยแบบ โอ้โห หิมะตกเนี่ยแบบกลุ้มใจเลยนะคะ มันเป็นงานหนักอะ เพราะต้องตักหิมะหน้าบ้านหน้าถนนด้วยนะคะ แล้วบ้านอยู่หัวมุมมันก็จะตักหิมะเป็นรูปตัว L นะคะ ก็ได้ตักเยอะกว่าชาวบ้านเขาก็ได้เปรียบนะคะ <chuckles> พูดเล่นนะคะ ได้กำไรนะคะ <chuckles> ดูสวนสาธารณะขาวโพลน เริ่มขาวโพลนแล้วนะคะ อืม โห สภาพ อืม ยิ่ง ยิ่งพอมาแถวบ้านเนี่ยตกเยอะเลยนะคะ ว้าว ก็นี่แหละค่ะ พาชม พาชม หมู่บ้านแถวบ้านเวลาหิมะตกนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ สวนสาธารณะในหมู่บ้านตุ๋ยมีอยู่สามที่นะคะ นี่ รถที่ตามกันมาตะกี้นะคะ ก็เป็นรถเพื่อนบ้านเลยนะคะ <laughs> เออ นี่ มาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็สภาพนี้เลยนะคะ โห จอดรถแล้วเข้ามาดูในสวนนะคะ รถก็เต็มไปด้วยหิมะ เพิ่งปัดหิมะออกนะคะ เพิ่ง เพิ่งจะทำความสะอาดไปได้นิดนึงนะคะ ดูสวนพอมาถึงบ้านแล้วหิมะตกหนักเลยตอนนี้ สภาพนะคะ โห เอ่อ สภาพแบบนี้นะคะ คาดการณ์แล้วว่าน่าจะทั้งคืนเลยนะคะเนี่ย <laughs> พรุ่งนี้ก็ อืม ได้ปั้นตุ๊กตาหิมะแน่ๆเลย อืม ก็นี่แหละค่ะ สภาพบ้านนะคะ หลังคาบ้านเพื่อนบ้านก็ขาวโพลนเลยนะคะตอนนี้ นี่ค่ะ เวลาผ่านไปแค่ เอ่อ ชั่วโมงครึ่งเองนะคะ หลังจากที่ตุ๋ยกลับมาถึงบ้านได้ชั่วโมงครึ่งนะคะ ขึ้นมาชั้นบนก็มองไปก็แบบสภาพแบบนี้เลยนะคะ ขาวโพลนเลย อืม อุณหภูมิไม่ต้องพูดถึงนะคะ หนึ่งองศาตอนนี้หนาวมากเลยนะคะ ก็นี่สภาพแบบนี้ก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันว่าจะขับรถไปรับ เอ่อ คุณสามีกับลูกได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนะคะว่า ว่าจะ จะไปได้ไหมนะคะ <laughs> ก็แบบโอ้โหสภาพ แต่ถ้าประมาณนี้เนี่ยตุ๋ยว่ารถยังวิ่งได้อยู่นะคะ เพราะว่ามัน มันยังไม่หนามากนะคะ แล้วก็ถ้ามีรถวิ่งในถนนแล้วมันก็จะมีรอยรถวิ่งเราก็วิ่งตามกันได้ นี่ถนนหน้าบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ สภาพนี้เลยมีรอยรถวิ่งด้วย เออ แต่ไม่รู้ว่าอีกประมาณสามชั่วโมงข้างหน้าจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้สภาพหน้าบ้านนะคะ รถ รถยังวิ่งได้อยู่นะคะ ดูแล้วรถยังวิ่งได้อยู่แต่ แต่ช่วงที่ไปรับคุณสามีเนี่ยไม่รู้ว่ารถจะวิ่งได้หรือเปล่านะคะ อืม ดูสภาพตอนนี้ก็ยังน่าจะโอเคอยู่นะคะ ยังวิ่งได้อยู่ อืม ยังไงดีเนาะ ก็เป็นห่วงนะคะว่ากลัวรถไฟหยุดวิ่งด้วย ถ้ารถไฟหยุดวิ่งนี่ก็เรื่องใหญ่เลยนะคะ กลับบ้านกันไม่ได้ อืม วันนี้นะคะบริษัทหรือว่าที่ทำงานตามที่ต่างๆ น่าจะให้คนกลับบ้านเร็วนะคะ วันนี้เพราะว่า เอ่อ ถ้าสถานการณ์แบบนี้นะคะ เสี่ยงต่อการ รถไฟหยุดวิ่งนะคะ แล้วก็ อันตรายด้วยนะคะ สำหรับคนที่ขับรถไปทำงานแล้วก็ขับรถกลับบ้านนะคะ เพื่อนๆสภาพ ตอนนี้เลยนะคะ ก็กำลังจะไปรับคุณสามีนะคะ โอ้โห สภาพ ไม่รู้ว่า จะไปได้หรือเปล่านะคะ แต่เดี๋ยว เดี๋ยวลองไปดูนะคะว่าจะได้หรือเปล่า แต่ว่าเพื่อนบ้านบอกว่าขับได้อยู่นะคะ ตอนนี้ก็ โอ้โห เพื่อนๆ ตอนที่ขามานะคะ แบบทุลักทุเลมาก ข้างบนที่เห็นวิ่งอยู่นี่ก็คือรถไฟนะคะ ตอนนี้มาถึงสถานีรถไฟแล้วมารับคุณสามีนะคะ หิมะตกหนักมาก ดูต้นไม้หน้าสถานีรถไฟนะคะ แบบโอ้โห ตกหนักมากเลย ตอนที่ตุ๋ยมานะคะ รถลื่นด้วยนะคะ ก็เลย เอ่อ คงมารับได้แต่คุณพ่อนะคะ ส่วนคุณลูกสาวก็น่าจะให้เดินกลับนะคะ ตะกี้ตอนที่มานะคะ ก็คือไม่ ไม่สามารถถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูได้ เพราะว่า รถลื่นนะคะ แล้วก็อันตรายมากเลยนะคะ ตรงไฟแดงเนี่ย ตุ๋ยก็ขับมาแค่ ยี่สิบ กว่าๆเองนะคะ แล้วก็ค่อยๆเหยียบเบรกนะคะ พอเหยียบเบรกรถมันก็จะลื่นนะคะ มันก็โอ้โห เหยียบเบรกเกือบจะไม่อยู่นะคะ ก็นี่เลยค่ะ รับคุณสามีเสร็จแล้วก็ค่อยๆขับนะคะ ขับประมาณ ยี่สิบ มีรถจอดเสียอยู่ตามถนนเยอะมากเลยนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งทางนี้ไม่ ไม่ ไม่มีเท่าไหร่ แต่ อีกฝั่งหนึ่งอะรถจอดเสียเยอะเลยนะคะ นี่ขนาดไฟเขียวแล้วตุ๋ยก็ต้องค่อยๆนะคะ คุณสามีเนี่ยนั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยลุ้นระทึกเลยนะคะ บอกว่า เอ่อผมก็ไม่รู้ว่ามันจะตกหนักขนาดนี้ ถ้ารู้ว่าถนนเป็นแบบนี้ก็ไม่ให้มารับนะคะ เดินกลับ แต่ด้วยสภาพหิมะตกหนักขนาดนี้นะคะ แล้วก็ไม่มีร่มด้วย แล้วก็ เอ่อ อากาศก็หนาวด้วยก็สงสารนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ค่อยๆขับ ค่อยๆขับนะคะเพื่อนๆ เอ่อ ตุ๋ยถ่ายคลิปแล้วก็มาเอาเสียงใส่ทีหลังว่า เอ่อ พอท้ายคลิปนะคะ ตุ๋ยไม่ได้ถ่ายต่อให้ดูเพราะว่ารถลื่นนะคะ รถลื่นเกือบจะชนนะคะ ก็เลย อืม ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เพื่อนๆดูสภาพ ดูสภาพถนนนะคะ เห็นสภาพถนนแบบนี้คิดว่ามันน่าจะขับได้ แต่ขอบอกว่าถนนลื่นมากเลยนะคะ เริ่มลื่นแล้วนะคะ แล้วก็ อ่า เวลาเหยียบเบรกนี่ต้องแบบ ขับช้าๆก่อนจะถึงไฟแดง แล้วก็ไม่เบรกกระทันหันนะ ค่อยๆแตะเบรกนิดๆนิดๆนะคะ พอถึงไฟแดงเขาก็จะรถก็จะหยุดได้พอดีเลยนะคะ โห น่ากลัวมากเลยค่ะเพื่อนๆ อืม สำหรับคลิปนี้ก็ เอา <laughs> เอาถนนบ้านเมืองญี่ปุ่นตอนที่ขับรถตอนหิมะตกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะว่า สภาพมัน มันอันตรายขนาดไหน น่ากลัวขนาดไหนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ตุ๋ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ลุ้นกันค่ะว่าจะถึงบ้านไหม แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามตุ๋ยด้วยนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ อ่า เอฟ ซี ของตุ๋ยทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ ดูสภาพค่ะเพื่อนๆ โอ้ยลุ้นแบบ น่ากลัวมาก สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายหิมะหน้าบ้านให้ดูอีกทีนึงนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ